แต่ถ้ามันพร้อมกัน 2 ช่องยังเป็นคูณ 5 แบบนี้ครับ แล้วช่องล่างมันเป็น Y ครับทุกคนกลายเป็นคูณ 10 โอ้โหได้มา 7,200 แล้วบวกช่องบนอีก เป็นเท่าไหร่ครับทุกคนช็อตนี้โอ้โหมา
คำเตือน รายการนี้จัดทำเพื่อความสนุกและนำเสนอเกมอีกรูปแบบหนึ่งเท่านั้น อาจมีคำพูดหรือกิริยาที่ไม่เหมาะสม ไม่เหมาะกับผู้ชมอายุต่ำกว่า 18 ปี
สวัสดีครับทุกคนวันนี้จากผมมาอยู่ในเกม Guardian of Ice and Fire นะครับหรือว่าผู้พิทักษ์แห่งไฟและน้ำแข็งนะทุกคนของค่าย PG นะเกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เก่าแล้วนะทุกคนนะแต่ว่ามันมีคอมโบพิเศษของเขานะทุกคนอ้าวเดี๋ยวเราไปดูตารางการจ่ายของเขาก่อนนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ มาตารางการจ่ายของเขานะครับ นี่ครับตัว Y นะครับสัญลักษณ์ Y แทนได้ทุกตัวนะครับยกเว้น scatter แล้วก็ตัวแพงสุดเขาก็เป็นหีบสมบัตินะครับ แล้วก็อื่นๆนะครับนี่ feature พิเศษของเขานะครับเมื่อเราเข้า free spin นะครับทุกคนใครเคยเล่นเกมคู่รักมั่ง Double Fortune เนี่ยมันจะเหมือนกันเลยแต่อันนี้มันคูณ 10 นะครับถ้า 2 ช่องเหมือนกันนะ 2 ช่องนะครับพร้อมกันแต่ว่าถ้าเป็น Double Fortune มันจะได้แค่คูณ 8 ตัวคูณเกมนี้ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับทุกคน วันนี้จากผมก็มีงบอยู่ 5,000 นะครับเดี๋ยวขอ bet ที่ 40 แล้วกันเนาะ แล้ว free game เฮ้ย จะมาเร็วเกินไปไหม นึกว่าจะมาให้เลย ไม่มาว่ะทุกคน อ่ะจากผมนะครับขอย้ำนะครับคลิปนี้นะครับดูเพื่อความสนุกสนานความเพลิดเพลินเท่านั้นนะครับจากผมไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบนะทุกคนแล้ว free game มาแล้วครับ แต่ถ้าใครเล่นอยู่แล้วนะครับก็ดูคลิปนี้ไว้เป็นแนวทางได้นะครับทุกคนแต่ถ้าใครอยากจะมาเล่นที่เดียวกับจ่าผมนะครับจ่าทิ้งลิงก์ใต้คอมเมนต์ไว้ให้แล้วนะครับทุกคน การเข้า free game ของเขานะครับนี่ครับจะเป็น2ช่องเหมือน Double Fortune หรือเกมคู่รักนะ มา ได้ 20 แล้วในเกม free spin ของเขานะครับบอกเลยว่า feature ของเขามีเยอะมากๆนะครับนี่ไงคูณ 5 ไปครับโอ้โหแล้วเมื่อไหร่ที่ช่องไหนแตกนะครับที่มี Y นะมันจะกลายเป็นคูณ 10 ให้เรานะทุกคนแบบเมื่อกี้ แต่ถ้ามันพร้อมกัน2ช่องยังเป็นคูณ 5 แบบนี้ครับแล้วช่องล่างมันเป็น Y ครับทุกคนกลายเป็นคูณ 10 โอ้โหได้มา 7,200 แล้วบวกช่องบนอีกเป็นเท่าไหร่ครับทุกคนช็อตนี้โอ้โหมา ปังไหม ปังไหมครับใครก็ยังงงๆอยู่นะทุกคนนะเอ้ยมันอาจจะงงหน่อยช่วงแรกอ่ะเดี๋ยวจ่าจะบอกให้นะครับ ถ้า เกิดการจ่ายรางวัลนะครับ2ช่องพร้อมกันนะมันจะกลายเป็นคูณ5ทั้ง2ช่อง นะทุกคนแต่ถ้าเมื่อไหร่ ที่มันแตกแล้วมีวายอยู่ด้วยนะครับมันจะกลายเป็นคูณ10นี่แหละครับความปังของมัน มาครับ300โอ้โหสุดจริงครับทุกคนได้มาครับดู free spin ได้มา 7,720 โอ้โหไม่ได้มานานนะทุกคนเกมนี้ โอ้โห กดหมุนโทโบไปเลยครับ ไปหมดซะแล้วขออีก50รอบแล้วกัน เฮ้ย โอ้ยมาอีกรอบครับทุกคนโอ้โห free game เอากับเขาสิครับ เอากับเขาเลยครับโอ้โห อุ้ยแตกรวมกันครับพร้อมกันเป็นคูณ5และช่องล่างมีวายด้วยกลายเป็นคูณ10 640กับ600บวกกันครับเป็น 1,240 ครับทุกคน โอ้โหมาครับ โอ้โห ไม่ได้มาเล่นนานมากๆเลยนะเกมนี้ถ้าไม่มีใครขอมานะครับทุกคนจ่าก็ไม่ได้เล่นนะสงสัยต้องกลับมาหาเขาบ่อยๆแล้วแหละจ่ายแบบนี้ทุกคน โอ้โห นี่ครับคูณ5และข้างบนมี Y ข้างล่างมี Y เป็นคูณ10รวมกันครับโอ้โหไปครับ โอ้โหช่องบน พันดูไม่ทันนะทุกคนแต่โอ้โหได้มา 1,420 โอ้โห เอาอีกครับ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเน็ต ไปครับข้างล่างคูณ10ข้างบนคูณ5ครับ โอ้โหได้ 1,600 เอาครับ โอ้โหถ้าข้างบนเสียดายนะถ้ามีตัววายหน่อยนะทุกคนกลายเป็นคูณ10เลยนะแล้วตัวแพงด้วยทุกคนหีบสมบัติได้มา 1,720 ครับทุกคน โอ้โหมาโคตรดีครับเกมนี้ครับ Guardian of Ice and Fire ครับ เอาคูณ10อีกรอบครับทุกคนรวมกันครับ โอ้โห ได้มาอีก 1,600 ครับ วิสุดจริงว่ะเกมนี้ โอ้โห โอ้ได้เพิ่มอีก24ทุกคน แล้วมาดูรางวัลรวมครับการเข้าฟรีเกมเกมนี้ได้มาเท่าไหร่ 6,000 กับอีก14โอ้โหแม่งโคตรสุด มา อีกสักหน่อยครับทุกคน โอ้โห แต่เกมนี้เสียดายอย่างเดียวนะครับหมุนนอกเขาไม่ไหลนะทุกคนนะถ้ามันไหลนะถ้ามันแตกแล้วไหลเหมือนเกมอื่นๆนะทุกคนจะดีมากเลยเกมนี้ บอกเลยจะปังมากเลยทุกคนแล้วรางวัลก้อนโตมาอีกก้อนครับทุกคน โอ้โหได้มาเท่าไหร่ครับ ช็อตนี้ได้มาอีก 1,800 เอา300คูณ2ไปครับ640เฮ้ย19,000แล้วทุกคน อุ้ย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 เลย มา เอาช็อตนี้มาอีกครับ720คูณ2ครับโอ้โหได้มาอีก 1,440 โอ้โหได้มา 20,000 แล้วทุกคน จากผมขอพอดีกว่านะทุกคนใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จ่าขมด้วยนะครับหรือใครอยากให้จ่าขมเล่นเกมไหนนะครับบอกจ่าได้เลยนะครับคอมเมนต์บอกจ่าเดี๋ยวจ่าจะมาจัดให้นะครับทุกคนยังไงวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย